ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ยืนยันนะครับว่าสำหรับเหตุการณ์ยิงในศูนย์การค้าสยามพารากอนมีผู้เสียชีวิต สอง คน เป็นหญิงชาวจีน แล้วก็อีกรายก็คือชายชาวเมียนมานะครับ ขณะที่ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบสี่ ปีพบว่ามีประวัติการรักษาทางจิตเวชด้วย ซึ่งประเด็นนี้นี่นะครับคุณผู้ชมก็มีการถกเถียงกันในโลกออนไลน์กันเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางฝั่งของครอบครัวเนี่ยบอกว่านะครับคือลูกเนี่ยไม่มีประวัติในการรักษาสำหรับการเป็นผู้ป่วยจิตเวชนี่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ
ขณะที่มูลเหตุหรือว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุนี่นะครับเบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชี้ไปที่ประเด็นเรื่องของเด็กติดเกมหรือไม่อย่างไร แต่ก็อีกฝั่งหนึ่งจิตแพทย์ก็ยังไม่อยากให้ด่วนสรุปสักเท่าไหร่นะครับว่ามูลเหตุในการจูงใจเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เป็นเรื่องนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการนำตัวไปสอบปากคำที่สน.ปทุมวันร่วมกับทีมสหวิชาชีพครับ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเรื่องการสอบปากคำซึ่งต้องขอไม่เปิดเผยรายละเอียดเนื่องจากผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเยาวชนทั้งนี้ได้นำตัวไปยังสน.ปทุมวันเพื่อสอบปากคำพร้อมกับทีมสหวิชาชีพส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุนะครับไม่ขอเปิดเผยทั้งนี้ขณะเข้าจับกุมได้ดำเนินการตามขั้นตอนโดยผู้ก่อเหตุยอมมอบตัวตามที่หลายๆท่านได้เห็นในคลิปภาพกันไปแล้วนะครับทีนี้จากการตรวจสอบพบว่ามีประวัติรักษาอาการจิตเวชอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีเบื้องต้นผู้ก่อเหตุยังไม่สามารถสอบปากคำได้เนื่องจากในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีอาการเบลอแล้วก็ระบุว่ามีคนมาพูดว่าต้องยิงคนนู้นยิงคนนี้ส่วนเรื่องของเกมเนี่ยพบว่าก็เล่นเกมบ้างนะครับส่วนปืนผู้ก่อเหตุใช้เป็นอาวุธปืนแบล็งกันยังไม่ทราบที่มาที่ไปที่ชัดเจน
ค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับมีผู้เสียชีวิตสองรายก็เป็นชาวจีนหนึ่งรายซึ่งเสียชีวิตบริเวณชั้น จี ส่วนอีกรายเป็นชายชาวเมียนมานะครับเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนั่นก็คือโรงพยาบาลตำรวจนั่นเองแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมดห้าคนซึ่งก็มีการส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลต่างๆนั่นเองครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยอีกนะครับว่าจากการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักเรื่องของหลักหนีซ่อนสู้นะครับหรือว่า run hide แล้วก็ fight นะครับนำมาใช้แนะนำประชาชนในการเอาชีวิตรอดในเหตุกราดยิงทำให้พนักงานทราบขั้นตอนว่าจะต้องไปหลบซ่อนตัวที่ไหนเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยแล้วก็ทางห้างได้มีการฝึกซ้อมอยู่เป็นประจำทุกสามเดือนอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถเข้าช่วยเหลือและลำเลียงประชาชนอย่างมีขั้นตอนขณะเดียวกันก็ต้องปิดล้อมพื้นที่เพื่อที่จะเข้าระงับเหตุจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าตำรวจสายตรวจถึงที่เกิดเหตุภายในห้านาทีก็ต้องยอมรับนะครับว่า เร็วมากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามหลักยุทธวิธี นอกจากนี้ทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีการกำชับให้ดูแลมาตรการให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นต่อไป นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น
อืม
เมื่อวานที่ผ่านมา สาม ตุลาคมนี่นะครับคุณผู้ชมก็มีเจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึงเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิต่างๆมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของศูนย์การค้าสยามพารากอนแล้วก็กำลังเนี่ยฮะลำเลียงลูกค้าแล้วก็พนักงานของทางศูนย์การค้าเขาเรียกว่าไปอยู่ในจุดปลอดภัยมากที่สุดคือต้องออกจากห้างให้เร็วที่สุดเราจะเห็นว่านะมีจุดต่างๆอันนี้จะเป็นบริเวณทางเชื่อม
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็จะมีภายในห้างด้วยนะฮะในช่วงที่ลงบันไดเลื่อนก็มีบางคนใช้ลิฟต์ก็มีซึ่งการใช้ลิฟต์เนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ถ้าเกิดว่ามีเหตุกราดยิงที่จุดลิฟต์เนี่ยบางทีมันหนีค่อนข้างลำบากนี่นะครับคุณผู้ชมก็อาจจะต้องจดจำเอาไว้เป็นความรู้ในโอกาสต่อไปหากมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับซึ่งพูดถึงหลักสูตรดังกล่าวนี่นะครับสำหรับ
ค่ะ อา
Active Shooter หรือว่ามือปืนกราดยิงตำรวจนะครับโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการอบรมให้ความรู้นะครับตามสถาบันการศึกษาทั้งโรงเรียนและมหาวิทยาลัยต่างๆให้กับเด็กๆอย่างต่อเนื่องแล้วก็หลังจากนี้ก็เชื่อว่าน่าจะยังคงเดินหน้าในการให้ความรู้กันอย่างต่อไปนะครับ
ค่ะ
พลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกเดินทางมาที่สน.ปทุมวันภายหลังคุมตัวผู้ต้องหาเยาวชนอายุ สิบสี่ ปีพร้อมอาวุธปืนดัดแปลงมาถึงก่อนหน้านี้ โดยกล่าวนะครับว่าขณะนี้ได้มีการเชิญเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพและผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุเดินทางไปที่สถานีตำรวจเบื้องต้นก็มีหลักการในการสอบปากคำนะครับแล้วก็หลักเกณฑ์ในการควบคุมตัวอยู่ก็คือคุมตัวได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่วนจะต้องมีการเชิญแพทย์เพื่อมาตรวจสอบสภาพจิตใจหรือดำเนินการใดๆนอกเหนือจากนั้นหรือไม่ตรงนี้เนี่ยขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานเสียก่อนเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใหญ่ทุกหน่วยงานอยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นั่นเองครับมันมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมก็คือมีจิตแพทย์ท่านหนึ่งนะครับท่านทำงานในด้านนี้มาค่อนข้างนานพอสมควร
ค่ะ
นั่นก็คือนายแพทย์พูนพัฒน์กมลวุฒิพงศ์นะครับเป็นจิตแพทย์สถาบันกัลยาราชนครินทร์ท่านบอกนะครับว่าอยากจะให้คำแนะนำไปยังสื่อมวลชนรวมไปถึงบรรดานักวิชาการนักอาชญาวิทยาและก็แพทย์คืออย่าเพิ่งด่วนสรุปสำหรับมูลเหตุจูงใจหรือว่าสาเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้นะครับเพราะว่าเนื่องด้วยอาจารย์เนี่ยนะครับก็ทำงานนิติจิตเวชมาค่อนข้างนานเป็นวิชาจิตเวชที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายคือมันมีกระบวนการที่ค่อนข้างเยอะอย่างเช่นเรื่องของการซักประวัติการตรวจสภาพจิตใจ
อืม ค่ะ
การสังเกตอาการก็ต้องดูกันหลายเดือนนะครับแล้วก็รวบรวมข้อมูลจากสหวิชาชีพมาประชุมวินิจฉัยทางนิติจิตเวชนี่นะครับซึ่งการกระทำเนี่ยมันมีปัจจัยค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นทางวิอาชีวภาพจิตใจแล้วก็สังคมรวมไปถึงการเลี้ยงดูซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
อืม
ในการที่จะวิเคราะห์จริงๆคือบางทีเนี่ยการให้การของเด็กก็อาจจะไม่แน่ใจว่าโกหกหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับแต่ก็ต้องนะครับใช้ข้อมูลในเชิงของวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องของนิติจิตเวชนี่นะครับเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ซึ่งก็น่าจะทำให้ได้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
อืม
คืออย่างนี้เรื่องเรื่องสอบปากคำต้องขอนะครับเพราะเนื่องจากว่าผู้ต้องหาเป็นเยาวชนมันอยู่ในความเป็นพรบเรื่องของเด็กอันนี้เรื่องผู้ต้องหาขออย่าถามเป็นเป็นเยาวชนนะครับตอนนี้ได้นำตัวไปที่สน.ปทุมวันนะครับเข้าห้องสอบสวนเด็กเราต้องมีสหวิชาชีพในการสอบสวนเด็กด้วยนะครับอันนี้ขอขอแค่นี้ละกันเรื่องเรื่องส่วนตัวของเด็กอะไรเราอย่าไปพูดมันเนื่องเนื่องจากมีข้อกฎหมายกำหนดไว้นะครับ
สรุปสรุปในเรื่องของผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตนี่เท่าไหร่อะครับท่าน
คืออย่างนี้ครับ คือเขามีความเหมือนจิตเวชครับเขาต้องเขาเขารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็ไม่ได้ทานยาเขามีความรู้สึกว่ามีมีคนมาพูดว่าต้องยิงคนนี้ต้องอะไรเขามีเหมือนมีตัวเขาอีกคนหนึ่งเท่าที่เราสอบถามเด็กเบื้องต้นนะครับ
อาวุธปืนมาจากไหนคะท่าน
นะ อ่าไม่ค่อยรู้เรื่องครับเบอร์เบอร์แต่ว่าเป็นบางจังหวะบางทีเขาเบอร์เบอร์ครับ
สำหรับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนี่เอามาจากไหน
อาวุธปืนมาจากไหนคะ
มีมีมีการที่ที่เล่นเกมบ้างอะไรเด็กพวกนี้นะครับอันนี้ขอขอไม่ขอเรื่องเรื่องอันนี้ตอนเราเราเราเช็คแล้วครับแต่ไปถึงที่บ้านเขาเรายังไม่ยังไม่เจอคุณพ่อคุณแม่แต่ได้ได้คุยกันเบื้องต้นแล้วนะครับครับ
ลักษณะปืนนี่คือเป็นปืนไทยประดิษฐ์หรือว่าเป็น
อืมที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นปืนแบงกันครับเป็นปืนแบงกันครับเป็นปืน
น้องมีการคิดหรือว่าวางแผนก่อนที่จะมาก่อเหตุ
ไม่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 วันนี้ที่เราฟังเจ้าที่ที่บอกครับว่ามีคนบอกเขาแค่นั้นเองนะครับก็ขอเลยเพราะว่าถ้าเราออกข่าวไปมากพฤติกรรมอย่างนี้พี่กลัวที่สุดนะครับพี่ขอน้องๆเลยเพราะพี่เคยบอกตั้งแต่คราวที่แล้วว่าลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเราให้ความสำคัญมากมันจะเกิดพฤติกรรมของการเลียนแบบพี่พี่ขอแล้วกันนะครับ
สรุปตัวเลขผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตนี่
อ่าผู้ผู้บาดเจ็บเนี่ยตอนนี้อยู่เราเสียชีวิตไปสองนะครับแล้วก็บาดเจ็บห้าอยู่ที่สามโรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็โรงพยาบาลจุฬาสามคนแล้วก็กรุงเทพคริสต์เป็นคนต่างชาติหนึ่งเขาเป็นชาวจีนชาวจีนครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเมียนมาครับ นะครับ วันนี้ เรายังสอบเขาไม่ได้เลยเพราะว่าเรายังเชิญพ่อแม่ผู้ปกครองเขาไม่ได้ขออันนี้ขอไปในเรื่องเด็กและครอบครัวเขาต้องเราขอเบรกไว้เลยดีกว่านะครับ
ขออนุญาตนิดนึงครับจุดก่อเหตุเนี่ยครับตกลงว่ามันอยู่ในพื้นที่โซนไหนที่มัน
มันไล่ตั้งแต่ชั้น M ชั้น G ชั้น M ไล่ขึ้นไปถึงชั้นสามแล้วก็เราจะเห็นว่าการการเข้าที่เกิดเหตุเนี่ย เราภายในห้านาทีสายตรวจออกมาเราก็เข้าไปได้แล้วทางห้าง จริงๆเนี่ยต้องต้องชมเชยทางห้างไว้อย่างหนึ่งว่าเขาเขาได้จัดวิธีการ evacuate คนเนี่ยเขาเขาทำตามแผนที่เราเคยสอนเรื่อง active shooter ไว้แล้ว เขารู้ขั้นตอนเลยว่า run hide fight คนร้ายเนี่ยเขาเข้าไปไปในร้านเนี่ย พนักงานเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาต้องไปซ่อนตัวที่ไหนเขาปิดห้องซ่อน นี่แสดงว่าสิ่งที่ที่ที่เราสอนเนี่ยมันมีผลถ้าถ้าเขาไม่ไม่ evacuate คนรปภเขาไม่ ลูกกระสุนเนี่ยยังอยู่ใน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 แม็กอีกอาจจะมีการสูญเสียเพิ่มมากเหตุกี่คนเพราะเดี๋ยวน้องจะต้องถามนะว่าตำรวจมาช้ามาเร็วการเนี่ยเราเช็คไว้หมดแล้วภายใน ห้า นาทีมีสายตรวจเข้ามาชุดเสริมเนี่ยมาจากสอนอที่ถูกฝึกเรื่อง Active Shooter เข้ามาแล้วการ evacuate คนออกเนี่ยเราสกรีนคนต้องออกก่อน คนมันเยอะมากมันเป็นช่วง rush hour ด้วยชั่วโมงเร่งด่วนแล้วคนก็อยู่ฝนก็ตกคนอยู่ในห้างเยอะมาก
การคุมตัวเนี่ยตัวของน้องเองมีการอ่าต่อสู้หรือขัดขืน
ไม่มีไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
ใช้วิธียังไงเข้าไปเกลี้ยกล่อมให้เขายอมมอบตัวตอนนั้น
ไม่มีนะ เอ่อเราเรา คือคือเรารู้ว่าว่าคนเราเรารู้ขั้นตอนน่ะนะอย่าให้บอกกันมันเป็นเทคนิคของเราแต่พอไปถึงปุ๊บเนี่ยเราสั่งตามขั้นตอนของ เอส โอ พี คือต้องเข้าใจก่อนการดำเนินคดีกับเด็กเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราขึ้นศาลเรามีเรามีมาตรการจากเบาไปหาหนักไม่ใช่ไปถึงก็ยิงยิงยิงเลยไม่ไม่ใช่นะครับเรามีมาตรการจากเบาไป มอบตัวครับมอบได้ครับ
เบื้องต้นตรงจุดเกิดเหตุมีลำดับบ้างหรือยังครับว่าเริ่มที่ไหนอะไรยังไงไป
คือ คือคือขอให้พนักงานสอบสวนได้ทำงานก่อนเพราะเราต้องไล่ไล่กล้องทั้งหมดมีนะครับตอนนี้เราพี่ก็ไม่รู้หรอกเพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ขอให้พนักงานสอบสวนแล้วไล่ไทม์ไลน์แล้วเดี๋ยวถ้าได้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้โฆษกเขาเข้ามาไล่ไทม์ไลน์ให้เลย เพื่ออันนี้เราจะต้องต้องต้องทำเป็นเป็น
ผู้เสียชีวิตสองรายที่อยู่ตรงไหนบ้างคะ
ที่อยู่
ชั้นไหนบ้าง
คืออยู่ที่ชั้น จี หนึ่งคนนะครับ
ค่ะ
ที่ที่เป็นผู้หญิงชาวชาวจีนนี้ มันยังยังติดต่อพ่อแม่เขาไม่ได้เลยนะครับเราได้แค่คุยยังยังไม่ได้มีรายละเอียดเดี๋ยวรอให้พนักงานสอบสวนสอบอันนี้เรายังไม่รู้เพราะปืนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าว่ามันเป็นปืนยังไงนะแล้วแล้วก็เอานะ
อยากฝากยังไงกับ
ขอให้เราทำงานก่อนเพราะมันเป็นเด็กด้วยนะความมั่นใจท่านนายกต้องท่านท่านจะเรื่องความมั่นใจ
อยากฝากยังไงถึงนักท่องเที่ยวชาวจีนบ้าง
คืออย่างนี้นะครับ ผมผมเข้าใจเราทั้งห้างเองที่เป็น soft target เราก็มาแต่เหตุเนี่ยบางทีมัน out of control จริงๆนะครับเราต้องเข้าใจแต่ในการที่เราป้องกันเนี่ยเราทำไม่หมดแล้วแล้วถือว่าคราวนี้ถึงแม้จะมีผู้เสียชีวิตสองคนก็เดียวแต่ถือว่าการบริหารเหตุการณ์ของทั้งทางห้างและตำรวจทำได้ก็ให้ดูมาตรการนะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่ขอทำเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อนะครับ
ไหนไหน
process
นะ